นี่นะคะ ใบแครอทนะคะนี่ ถอนมาบางแล้ว จะพาท่านผู้ชมไปทอดไข่ ชุบไข่ทอดนะ กินกับน้ำพริกกะปิ นะ กำลัง ใบละอ่อน เราก็เก็บแต่ใบอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าหัวนะคะ หัวเราได้พอแล้ว ลองใส่กระเทียม อ่า ตอกไข่ ปรุงรสด้วยรสดีหน่อยนึงนะคะ น้ำปลา แล้วก็ ซอส นิดเดียว ซีอิ๊วขาวค่ะนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เอาไปทอด มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีค่ะ ได้เวลาแซ่บนัวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อแม่ออกบางโอนโมซี่บายจุ่มเคลียงไงเนี่ยหกบายค่ะนะคะ เฮ้ยก็โอบายฟังทักกระเดากระเดาหอมคักหอมแน่นะคะมาเด้อพี่น้อง มากินแน่นะคะ น้ำพริกกะปินะคะผักที่นะคะเราเก็บมาจากสวน นี่นี่เรามาลองนะคะยอด ยอดแครอทนะคะใบแครอทเอามาชุบแป้งทอดนะคะว่ามันแซ่บบ่นะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะผักเยอะแยะเลยนะคะผักลวกผักสดมาเด้อมาเด้อผักสดๆจากสวนเราเองนะคะ อันที่ลวกก็คือเอาแช่แข็ง <laughs> แล้วก็เอามาลวก มามาเรามาดูนะคะสำหรับคนที่ชอบกินผัก เปิบมือพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละนะคะ กินมือจังแซ่บนี่ อันนี้หน่วยตะเกียบพี่น้องเอ้ย อืม อืม สัตว์เลยยังไงคะ เรามาลอง หัวใจหลักของเราเนี่ย ไข่ไข่เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง น้ำพริกกะปิผักเยอะ โอเค มา slow slow เนยมาจีไข่น้องเบิ่ง ที่เบิ่ง อืม แซ่บอ่ะ อืม อืม มีหมักแข็ง ข้าวใส่ใบ อืม ใบแครอทนะคะท่านผู้ชม แทน แทนผักขาบานเฮา ก็คือปุยใช่หมดแหละนะคะมีผักอย่างปุยใส่แทนนาตลอด บางเทื่อก็ใส่ผักชีลาว ชะอม บะหมี่นะคะก็เลยใส่ผักต่างๆที่มี พวกผักสลัดนะที่มันออกรสชาติขมๆก็ใส่เอามามาทอดได้ อืม บักเขือแช่ช่องฟิตไปสองปีแล้ว <laughs> มันก็ยังงามอยู่คือเก่าเห็นบ่ มันก็เอามาลวกนะคะ เอามาต้มกินน้ำพริกเห็นบ่แซ่บคือเก่า นี่แหละความสุขของคนต่างแดนนะคะยามกินอะไรพี่น้อย อืม มู มูกับเพื่อนเพื่อนอยู่ในทางบ้านนั่นแหละนะคะ YouTube อืม อืม ใบแครอทมันรสมันอร่อยจริงนะ อืม ลองกินใบสดดู ใบสดก็แซ่บ กินทั้งใบกินทั้งหน่วยแบบ อืม นี่ไงใบผักชีลาวฝรั่งแต่อันนี้มันเป็น ใบเฟนเนนนะคะต้นหินโนโค ใบมันก็คล้ายผักชีลาวล่ะ กินยังกับคล้ายกันใส่แท่นกันได้เอามาทอดชุบไข่กับแสบคือกัน อืม อืม กะหล่ำลวกพี่น้อง ผู้ใดมากินผักมาเด้อมาเด้อ แซ่บที่สุด แซ่บปุ้ยนี่แหละ ปุ้ยคนกินน่ะ <laughs> ผู้ใดมักรสได้ก็เฮ็ดกินเองตัว อืม หน้าตาคนสระเปล่าก็เป็นอย่างนี้ อืม อืม หน่อไม้ก็มีค่ะ ปุ้ยอยากจะบอกว่า ปุ้ยเป็นคนกินเสียงดังอยู่แล้วไม่ได้เฮ็ดประชดใดดอกพี่น้องเลย เดี๋ยวท่านใดจะไม่เข้าใจ <laughs> หาว่าบ่พัฒนาอีก <laughs> ถ้าแฟนคลับเรารู้อยู่แล้ว กินช้อนก็ใช้ได้แต่มันไม่ถนัด แต่เวลาที่เรานะคะไปออกงานนะคะเข้าสังคมอะไรเงี้ย ถ้าไปกินตามร้านอาหารน่ะคือเขาไม่ได้มามีผักมีแบบนี้ให้เรากินนะเป็นอาหารจานๆนะคะมันก็ใช้ส้อมใช้มีดมันก็ถนัดนะคะสไตล์ใครก็สไตล์มันนั่นแหละ เนี่ยเรากินอาหารแบบเนี้ยมันต้องเปิดมือ เปิดมือก็คือกินด้วยมือเนี่ย แต่ถ้าเราทำงานนะคะในที่หมู่มากไปเปิดมือกินน้ำพริกกะปิมันสิเหม็นติดมือพี่น้องมันก็เลยต้องใช้ ช้อน <laughs> เฮ็ดงานของแอร์เดี๋ยวเหม็นมือหมดมือ <laughs> กินอยู่บ้านเนาะไม่เป็นไร กินไปเถอะ แป๊บๆเขาหมดถ้วย อืม ถั่วพู ถั่วพูก็แช่แข็งสองปีแล้ว <laughs> อืม พริกทอดสเปนลองเอามาลวกนะคะกินน้ำพริกดู อืม ลูกนี้มันเผ็ด มันก็แซ่บอ่ะ อืม หน่วยกระเจี๊ยบอ่ะ ใส่หมักแห้ง ของมันหมดแต่พี่น้องขอโตลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยเด้อค่ะ หมักแห้ง ไว้กระเตาะมันแซ่บ